สวัสดีครับมื้อนี้พากินย่างเนื้องัวครับมื้อนี้บรรยากาศโอ้ยเบิ่งชมบรรยากาศข้างนอกได้ครับถ่ายแต่อยู่ในเรือนหลายว่าซั่นเขาเจ้าว่า แฟนคลับบางคนน่ะ เรียกร้องเข้ามา นี่ครับน้ำจิ้ม กินกับข้าวเหนียว กินแบบง่ายๆครับ โอ้มื้อนี้ได้กินย่างเนื้ออีกแล้วมื้อนี้ แม่นวะ ยอดเลย อาหารชั้นแซ่บ บรรยากาศด้านหลัง จังได๋บังวิวก็ขออภัยหลายนะครับเพราะว่า ป่าหญ้ามันมันหลาย <laughs> อันนี้ผมก็ตัด รกป่าหญ้าออกนี่นี่ครับมาปูสาดนั่งกินหลังบ้าน รกกองทิ่มไว้แล้ว รกตำช่วงเมื่อก่อนนี่ ตะกี้ป่าหญ้าหลายแถวนี้ผมเอาใส่มือรกเอา มาครับมากินนำกันครับ อืม ยอดเลย ผักกับแปลกๆ จักเป็นผักหยังเนี่ย บางผักก็บ่รู้จักจ้อย อืม อากาศมันช่วงร่มๆเนี่ยมันเลย ร่มดี อีกบ่โดนปล่อยว่าวเลยนะว่าว ลำใหญ่ อีกสี่เมตรนะครับ เฮ็ดแตะปีกายนี่ ไม้ก็จนผุแล้วจนถึงหมอดจอแล้ว ไม้ ปีกเทิงครับ ปีกเทิงปีกล่าง จักสิเลียนได้บ่ เลียนไปได้บ่โดน ย่านปีกหักนะ ครับ นี่ก็ ขออภัยนะครับเด้อที่ว่า ใช้มือถือกินก็ได้ บ่ทันมีโต๊ะตั้งครับ อืม โดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง สองสามมื้อมานี่บ่เห็นไอ้รอดเลยครับ เงียบหายไปไสบุ จักไปทางใด มันไปนอนอยู่โรงบาล เขาว่าเลาบ่สบาย เป็นโรคตับโรคหยัง เป็นจั่งใดคนซุมื้อนี้เป็นโรคตับคือหลายแท้ แต่ก่อนน่ะสิบกว่าปีที่ผ่านมาคือบ่ค่อยมีมีคนเป็นโรคตับ อืม บรรยากาศลมเย็นเย็น ครับลมเย็นสบายเลย โอ้ย ลมพัดเบือดๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆนี่ พอดีมีต้นยูคาทางที่มันออกนะครับนี่ นี่ต้นมะนาว เดี๋ยววาวผม วาวเง วาวเงครับ <laughs> ปีกสี่เมตร <laughs> นี่ละ พัดลมนี่ ติดพัดลมนี่บ่ค่อยดึงแห้งดอก เพราะดึงได้อยู่ผู้เดียว ถ้าผู้เดียวก็แทบจะว่าไหวดอกผมเรียนอยู่ปีกายเนี่ย ดึงครับปีกายได้เรียนอยู่ประมาณสี่เที่ยห้าเที่ยแล้วครับบ่ได้เรียนหลายเที่ยเลยมันก็หมดลมก่อน ครับ หมู่บ้านก็ <coughs> ลมดีอยู่ว่าสิย้อน <coughs> แต่ย้อนก็จะสอดเศร้าอยู่หรอว่า ช่วงหมู่บ้านเนี่ย ช่วงบ่ายหกโมงแลงลมขึ้นบนดีอย่างนี้ แต่บ่ได้ย้อนครับหมู่บ้านเนี่ย เอ่อ ติดกระดาษถุงปูนนี่ เอาไว้นะครับ กระดาษถุงปูนเอาไว้เด้ ดึงแห้งโคตร ติดพัดลมนี่ใครอยู่มันก็ดึงบ่ค่อยแห้งปานใด ติดกระดาษถุงปูนนี่ได้ดึงผู้เดียวเอาบ่ไหวดอก เพราะกระดาษถุงปูนจูบลมแห้งคัก ดึงแห้งคักก็ติดพัดลม อันนี้เป็นพัดลมนะครับ กับมาเล่นก็ เอาไว้แต่โชว์ ตั้งโชว์ไว้หลังบ้าน คนเบิ่ง ผู้หญิงคนขี่รถไก่ไปไกลมากอยู่ ครับ อืม อืมมันก็เป็นแต่แท้มันว่า ลมพัดแท้มันมาหาตอมคนอยู่ บ่พื้นยุงเลย มานั่งกินหลังบ้านสิมันละดีครับมันบังแดด วันนี้แถวหน้าบ้านนี่แดดส่อง นั่งกินบ่ได้นอกจากนั่งกินในเรือนเลย นั่งกินในเรือนท่านผู้ชมบางคนสิว่า บ่ได้ชมวิวข้างนอกอยู่ล่ะ เดี๋ยวผมนั่งกินข้างนอกก็ชมวิวให้ทุ่งไร่ทุ่งนานะเพิ่นว่า เพิ่นอยากเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานำนะครับ ก็จะบ่มาถ่ายข้างนอก นั่งกินนำทุ่งนาเพิ่นหยังมันบ่สะดวก มันนั่นหญ้ามันหลายครับมันปูสาดนั่ง ก็ต้อง ลำบาก ขนสาดไปอีก แล้วก็ ทั้งมัน หญ้ามันหลายมันต้องถางหญ้าออกก่อน เหลือหน่อย เขาหมดแล้ว กินเล่นไปให้มันหมดกัน เนี่ย <laughs> ซื้อซื้อมานะครับบ่ได้ย่างเอาเองหรอก ส่วนมากมีแต่ซื้อ ช่วงนี้ แถวสวนสาธารณะแถวหนองทึ่งนั่น เขตพยังตลาดบ้านผมเลย ห่างจากบ้านผมประมาณกิโลกว่า สองกิโลอ่ะ เพราะเรากำลังปลูกต้นทานตะวันครับ ต้นทานตะวันกำลังจะออกดอกงามๆ ก็เอามาปลูกใส่ช่วงนี้แล้วช่วงปีใหม่เนาะช่วงเดือนธันวาเดือนพฤศจิกายนเนาะเนี่ย เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับถ้ามีโอกาส ถ่ายนั่งกินข้าวอยู่พุ่น ผมย้อนไปเบิ่งคลิปหลังผมน่ะ ตะกี้ ผมก็เคยถ่าย ไปนั่งกินขนมสาคูนั่นน่ะ <laughs> อยู่สวนต้นทานตะวันน่ะ สวนท่านดอกทานตะวัน อยู่หนองทึ่งอ่ะ บ่ไกลกันนะกับกับบ้านผมดอก ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ นี่ละย่างเนี่ยลงทุนซื้อ ซื้อร้อยหนึ่ง เบิ่งเอาโลดครับ <laughs> ไปกินเช้านี้ กับข้าวเหนียวสิบบาท เป็นร้อยสิบบาท อยากกันได้ก็ซื้อกินโลดล่ะ ยามบ่มีเงินมามันยาก ก็สิได้เงินซื้อกินเพราะหยังนะครับ พอดีไปส่งคนอยู่อำเภอหนองศรี ช่วงหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ ได้เงินอยู่ สี่ร้อย หักเติมน้ำมันรถไปสี่สิบบาทเหลือสามร้อยหกสิบ อำเภอหนองศรีก็ห่างจากบ้านปากทางที่บ้านผมเนี่ย ประมาณ เกือบสี่สิบโลสิได้ครับ ประมาณสามสิบเก้ากิโล สิประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดกิโลสิได้อยู่ ซ้ำสี่สิบกิโล ว่าแถวนั้นเขา สี่ร้อยห้าสิบ มันบ่ให้มันให้เราสี่ร้อยถ้วน แต่ว่าน้ำมันเติมสี่สิบบาทก็ พอดีน้ำมันเหลือในถังอยู่นะครับก็เลยเติมอีกสี่สิบ เติมแค่สี่สิบบาทไปไปกลับได้อยู่ แต่เดี๋ยวว่าตีขันน้ำมันบ่ค่อยเหลือในถังเติมสี่สิบบาทนี่ ไปหนองสีขากลับก็ต้องเติมอีกเด้อบัดนี้ต้องแปดสิบพุ่นละ จึงสิสามารถที่กลับมาได้ฮอดบ้าน ส่วนมากก็เติมแปดสิบบาทวะ อันนี้น้ำมันเหลือในถังอยู่ก็เลยเติมแค่สี่สิบนะผมมาเติมอยู่ปั๊มมันพี่ที่อยู่บ้านปากทางปากทางที่บ้านเกิดผมนั่นแหละก่อนสิไป อำเภอหนองศรีก็อยู่เขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมเนาะ เพราะว่ามันทางบ้านปากทางที่บ้านผมมันเลี้ยวไปทางพุ่นได้อยู่นะครับ เลี้ยวไปอำเภอหนอง หนองศรีได้อยู่ สามารถเลี้ยวไปทางพุ่นได้เพราะว่าอำเภอหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีนี่มันก็ไปทางอำเภอห้วยเม็กเนาะมันก็ต้องผ่านบ้านผมมาเด้ คันออกมาจาก กาฬสินธุ์ออกมาสิมายังตลาดมันก็ต้อง ผ่านบ้านผมก่อน ก่อนสิไปฮอดอำเภอหนองกรุงศรี ก่อนสิฮอดอำเภอห้วยเม็ก เพราะว่าทางเส้นนี้มันสามารถเลี้ยวไปทางอำเภอหนองกรุงศรีได้นะครับ แต่ว่าเราอั่น ไปส่งคนนั่น ผมไปส่ง ผู้ชายดอก เขาไปรอรถอยู่ สี่แยกไฟแดงในอำเภอยางตลาดผมเห็นเขาเขาเลยไปถามเขานะ สิไปไสนะเขาเจ้าก็เลยว่าไปอำเภอหนองกรุงศรี ผมก็เลยว่าให้ผมไปส่งบ่ผมเอานำ สี่ร้อยห้าสิบนั่น เขาเจ้าก็เลยว่าไปอยู่เออสี่ร้อยถ้วนได้บ่จั่งซี้ผมก็เลยให้เขานะ เขาต่อราคา <coughs> ไปช่วงค่ำๆซะแหมช่วงประมาณบ่ายหกโมงแลงกว่าแหละไปส่งเขาเจ้า ครับ ว่าสิกินข้าวแลงแหละช่วงนั้น ก็เลยไปส่งคนก่อนเลย พอดีซื้อกับข้าวมาแต่ในอำเภอยางตลาดแล้วว่าสิกลับมากินบ้าน ซื้อมาไว้เดี๋ยวมากินบ้านก็เลยพ้อคนอยู่ข้างทางเขาเจ้ายืนท่ารถก็เลย ถามเขาเจ้าไปส่งเขาเจ้า <coughs> เป็นพวกวัยรุ่นนะครับผู้ชายเขาเจ้าไปเฮ็ดไป เฮ็ดงานอยู่นั่นนะครับไปฝึกงานอยู่ เฮ็ดงานอยู่ สมุทรปราการแถวปทุมธานีนะครับอยู่กรุงเทพ เขาจะกลับมาบ้านนะครับ คือเขาเจ้ากลับมาบ้าน กลับมาบ้านอำเภอหนองกรุงศรี เขาก็นั่งรถนครชัยแอร์มาจากกรุงเทพมาลง สี่แยกไฟแดงในอำเภอยางตลาดมายืนรอรถอยู่นั่นรถก็บ่มาจักเที่ย <laughs> มันค่ำแล้วเนาะสิบ่ายหกโมงแลงแล้วรถมันก็บ่มี รถก็สิหมดแล้วเนาะซุมรถตู้ก็เดะ ใครจะโชคดี แล้วพ้อผมผมก็ไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าเลยขึ้นรถไปนำผม ก็พอได้ซื้อกินอยู่ครับก็ได้แค่สี่ร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ จั่งใดก็เอาไปแหล้วเพราะว่าเราอยากได้เงินซื้อกินเราก็ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดแหล้วว่า อาศัยเฮ็ดไปแหล้ว สู้ชีวิตไปจักหน่อยลำบากครับก็ จั่งซี้แหละคนเรา อยู่ไปพอมีลมหายใจซามตายซื่อ เดี๋ยวเว้าพื้นผม <laughs> สิตายมื้อใดก็ บ่รู้คือกัน คนเราซุมื้อมันสังขารบ่เที่ยง บางเที่ยพ้อกันมื้อนี้มื้ออื่นก็ตายแล้วจั่งซี้ก็มี <laughs> แต่บ่ถูกรถตำก็จักสิตายแบบใดนะ บอกบ่ถูก สังขารบ่เที่ยงครับ คนเราซุมื้อนี้ ขอบขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับว่าบ่มีหยังหลายนะครับเอ่อผมก็ถ่ายกินข้าวกินน้ำให้คนเบิ่งนี่แหละส่วนมากเนาะ มันก็ได้กินอิ่มพร้อมแล้วก็มันก็คุยให้ท่านผู้ชมฟังแก้เหงาไปพร้อมนั่นล่ะ ก็บ่มีหยังหลาย จั่งใดก็คันผิดพลาดอิหยังบ่ถูกใจก็ในการที่เฮ็ดคอนเทนต์ก็ขออภัยหลายนะครับเพราะส่วนมากก็มีแต่เกี่ยวกับการกินส่วนหลายเลยเพราะผมเฮ็ดจั่งซี้มันก็สบายอย่างหนึ่งมันได้กินอิ่มพร้อมแล้วก็ คันเราสิเอาเงินไปถ่ายคลิปแนวอื่นไปเที่ยวต่างจังหวัดมันบ่มีเงินเฮ็ดปานนั้นครับมันเปลืองเงิน ครับเปลืองเงิน ครับเพราะว่าเราบ่มีเงินสิไปลงทุนไปถ่ายคลิปเที่ยวเล่นนำต่างจังหวัดดอกครับ เราบ่ได้เฮ็ดขนาดนั้นครับเพราะว่ามันมันเฮ็ดจั่งซั้นมันเปลืองเงินแล้วก็บ่มีงบประมาณสิไปเฮ็ดแนวนั้นครับผมก็เลยต้องถ่ายรีวิวกินข้าวกินน้ำให้คนเบิ่งนั่นแหละ ครับมันง่ายมันเฮ็ดให้เราได้กินอิ่มพร้อมแล้วก็ แล้วก็ เป็นการที่ กินแบบง่ายง่ายสบายสบายนะครับบ่มีหยังหลาย ครับ เอ้าจั่งใดก็ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม